วัดทุมาน no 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 มันนี้เราไปสโลลีบโอ้มาเห็นแล้วนะคะทะเลวันนี้อากาศดีจ้าโอเคมาแล้วนะจ้าบาร์เซโลน่าบาร์เซโลน่า Oh, Barcelona, that's but, but, but we call Barcelona, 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 มาเที่ยวกันค่ะมาเที่ยวกันอากาศดีอากาศดีวันนี้วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์อากาศดีอากาศแจ่มใส ไม่ร้อนมากนะจ๊ะวันนี้ไม่ร้อนมากอากาศดีมากๆเลยคเามื่อวานนี้ฝนตกทั้งวัน จอดเรือค่ะข้างหน้าก็โน่นน่ะโรงเรียนค่ะบ่อนใหญ่นะคะบ่อนใหญ่บ่อนใหญ่ใบ่อนใหญ่ใหญ,บใหญ,ใหญ่บ่อนอิมีนคาซินบ่อนคาสินเล็บ่อน ดีดีสวยไหมคะสวยไหมท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้ thong pha tiam tsae yeah. better? I don't care if girl or boy <laughs> no, they don't know, dear boy or girl because you are ready boy hmm? I am a ready boy koshe maria ya, koshe maria is maria, not koshe

เห็นไหมจ้ะเห็นไหมเจ๊ะนั่นคืออะไรอยู่ข um> ้างหน้าเราที่ชอบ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 บรรยากาศก็ประมาณนี้จ้ะ

gà đi đi năng chiều va basa in porta tipo verde no il yeah them open here yeah How you know? you came with my auntie no before i know น่าเชื่อไอพี่คอร์ดอีกไอเรตันพิเตอร์คือกำลังพูดถึงที่ชอบพี่ชอบอ่ะเขายังไม่เปิดค่ะวันนี้มันจะแวะเข้าไปสักหน่อยเมื่อคืนนี้ฝันดีฝันว่าแจ็คพอตแตกรัชายไอดีมไอ้ก็วินนะแจ็คพอตวันไี้ขึ้อยู่เนาะเอ็นยูฮิส me

<laughs> quatro? No, são quatro 4 3. Não, não são <laughs> 4. Não. 嗯。嗯 <Yeah. S 2> yeah.